สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะครับโอ้โหยินดีที่ได้มาเจอทุกๆคนในวันนี้มากๆเลย ผมทัศน์นะครับธีทัศน์จันทรสวัสดีครับ
ดิฉันจุกจิกวิกุลพรจันทรค่ะ
ไหนใครมีประสบการณ์เคยเล่นเกมมาบ้างครับ ใครเล่นเล่นเกมมาบ้างฮะ ผมเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านนะครับเคยเล่นเกมมานะครับ หลาย ๆ ท่านนะครับอาจจะชื่นชอบนะครับ การเล่นเกมเนี่ยเป็นชีวิตจิตใจเหมือนกับผมเลยก็ได้นะครับ แต่วันนี้นะครับผมมีคำถามนะครับมาฝากทุก ๆ ท่านด้วย ถ้าวันนี้นะครับทุกคนนะครับต้องเล่นเกมนะครับที่เล่นยังไงก็แพ้ เล่นยังไงก็ไม่มีวันชนะนะครับ ทุกคนจะรู้สึกยังไงครับ น่าเบื่อทำไมต้องเล่น เล่นไปทำไมเสียเวลาอยากเปลี่ยนเกมจริงไหมครับ ถ้าทุกคนคิดแบบนี้นะครับ แสดงว่าเราคิดตรงกัน ในชีวิตคนเรานะครับ มันมีเกมอยู่สองแบบนะครับ เกมที่เล่นเพื่อความสนุกแบบที่เราคุ้นเคย กับเกมชีวิตครับที่เราต้องสู้ฝ่าฟันเพื่อให้ชีวิตของเราเนี่ยก้าวเดินไปข้างหน้านะครับ เกมแบบแรกเนี่ยมันง่ายครับที่เราจะเลิกเล่นในวันที่เรารู้สึกเบื่อรู้สึกอยากเลิกเล่นนะครับ แต่เกมอีกแบบหนึ่งนี่สินะครับ ที่หลายๆคนเนี่ยไม่กล้าเปลี่ยน เพราะเกมชีวิตนะครับ เราต้องเอาชีวิตจริง ๆ ของเราเนี่ยลงไปเล่นอยู่ทุกวัน แต่เกมทั้งสองแบบเนี่ยล้วนมีสิ่งเหมือนกันอยู่สองอย่างนะครับ ก็คือมีด่านเริ่มต้นกับด่านแห่งชัยชนะสองด่านนี้สำคัญมากๆครับ ด่านเริ่มต้นเนี่ยมันเปรียบเสมือนกับชีวิตของเราเนี่ยที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิดนะครับ หลายๆคนเนี่ยคือเกิดมาพร้อมกับความพร้อมเลยเหมือนกับมีไอเทมเนี่ยติดตัวมาเลยนะครับ แต่หลายๆคนนะครับก็เกิดมาแทบจะตัวเปล่าเลยก็มี แต่ไม่ว่ายังไงครับ ทุกคนก็ต้องเล่นก็ต้องสู้ไปให้ถึงด่านแห่งชัยชนะให้ได้ ในวัยเด็กครับ หลายๆคนอาจจะเคยมีจินตนาการนะว่าโตขึ้นนะ เราอยากจะเป็นโอ้โหนักบินอวกาศนะฮะนักวิทยาศาสตร์ เป็นดาราเป็นเจ้าหญิงเป็นนางแบบอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่พอเราโตขึ้นมาในวัยที่เราสร้างตัว ในวัยที่เราต้องรับผิดชอบชีวิต หลาย ๆ อย่างก็เปลี่ยนไปครับ เรากลับอยากจะเป็นคนที่มีบ้านหลังใหญ่ มีรถสวย ๆ มีรายได้สูง ๆ มีชีวิตดี ๆ ด่านแห่งชัยชนะแบบนี้หรือเปล่าครับ ที่ตอนนี้ทุกคนอยากจะไปพิชิตคำถามก็คือเราจะเอาตัวเองนะครับ ออกจากด่านเริ่มต้นไปสู่ด่านแห่งชัยชนะได้ยังไง ตอนผมเด็กๆครับผมถามแม่ครับว่าผมสงสัยมากๆเลยว่าแม่ทำไมคนเราเนี่ยเกิดมาต้องแบบตั้งใจเรียนด้วยนะเรียนแล้วก็ต้องรีบไปสมัครงานนะฮะสมัครงานทำงานขยันทำงานมีครอบครัวพอมีครอบครัวก็ต้องนะครับไปซื้อบ้านนะครับไปกู้เงินมาซื้อบ้านนะครับเสร็จแล้วก็ต้องขยันกลับมาทำงานเพื่อผ่อนบ้านที่ตัวเองไปกู้มานะครับแล้วก็วนไปวนไปแบบนี้เรื่อยๆทำไมต้องเป็นแบบนั้นนะครับแม่เชื่อไหมครับคำตอบที่ผมได้กลับมาก็คือ ก็คนปกติเขาทำแบบนี้ทุกคนเขาก็ทำแบบนี้ มันเป็นคำตอบที่แบบ ว่างเปล่าอ่ะ แต่เชื่อไหมครับมันกลับฝังอยู่ในใจผมครับว่าถ้าวันนี้เราไม่อยากมีชีวิตแบบนี้เราต้องทำยังไง ด่านเริ่มต้นของผมกับจี๊ครับเราเกิดมาในครอบครัวข้าราชการเนาะนะครับพ่อกับแม่ของเราเนี่ยเป็นคุณครูนะครับชีวิตของเราเนี่ยไม่ได้ร่ำรวยอะไรไม่ได้มีอะไรมากไปกว่าคนอื่นเลยผมเนี่ยอยู่ทาวน์เฮาส์หลังเล็กๆกับคุณพ่อที่จังหวัดนนทบุรีนะครับเราสองคนเนี่ยต้องเริ่มผ่านด่านการศึกษานะครับเพื่อให้เรียนเข้าคณะวิศวกรรมศาสตร์ตามที่พ่อกับแม่ของเราเนี่ยหวังเอาไว้เพราะความเชื่อที่ว่านะครับถ้าจบมาเป็นวิศวกรเราจะมีชีวิตที่ดีมีการงานที่ดีมีการเงินที่ดีนะครับเป็นเจ้าคนนายคนมีชีวิตที่มีความสุขนะครับสุดท้ายนะครับเราก็จบมาเป็นวิศวกรแล้วก็ได้มาทำงานในโรงงานอุตสาหกรรมที่จังหวัดระยองนะครับในวันที่เราเริ่มต้นนะครับสองคนเริ่มต้นเนี่ยเรามุ่งมั่นมากตั้งใจมากๆเลยว่าจะเอางานนี้แหละเครื่องมือนี้แหละเป็นตัวที่จะทำให้เราสองคนเนี่ยประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วพาเราสองคนเนี่ยไปสู่ด่านแห่งชัยชนะที่เราวาดฝันเอาไว้
แต่กลายเป็นว่าค่ะ เราใช้เวลา เจ็ด ปีอยู่กับเกมที่ไม่มีวันชนะ เกมที่ถูกออกแบบมาให้กติกาทำให้เราไม่ต้องแพ้ต่อเป้าหมายของตัวเอง ต้องใช้ชีวิตอยู่กับเงินเดือนที่ถูกออกแบบมาให้หมดทุกๆสิ้นเดือน ในวันที่เราจะหยุด เราก็ต้องรอให้เขาอนุญาต ทำทุกอย่างด้วยความตั้งใจ แต่โลกทั้งใบกลับอยู่ที่ปลายปากกาของคนอื่นค่ะ ใช้ชีวิตเพื่อต่อยอดความฝันของคนอื่นทำงานแลกกับสิ่งที่คิดว่ามั่นคง แต่จริงๆมันกลายเป็นแค่เพียงความมั่นใจของเราแค่นั้นเอง เขาบอกว่านะคะ ถ้าวันนี้เราอยากรู้ว่าอนาคตเราเป็นยังไง ให้มองรุ่นพี่ที่ทำงานมาก่อนเราแล้ว เราพยายามมองไปรอบๆตัวค่ะ มองไม่ออกเลยค่ะว่ายังไม่เห็นมีใครค่ะ มีชีวิตในแบบที่เราอยากจะเป็นเลย เรารู้ทันทีค่ะว่ามันไม่ใช่เกมที่เราควรจะเล่นต่อ ถ้าเราอยากชนะ เราต้องเปลี่ยนเกมใหม่ หลุดจากกติกาเดิมๆ เราสองคนเริ่มต้นใหม่ค่ะ กับเกมที่เราสามารถออกแบบกติกาและรูปแบบของเกมได้ค่ะ
ทุกคนลองนึกภาพตามผมนะครับหากวันนี้คุณเป็นคนที่ถนัดเรื่องของความเร็วเกมที่คุณจะเลือกเล่นเนี่ยมันควรจะเป็นเกมแข่งรถอะไรแบบนี้ใช่ไหมถ้าคุณอยากจะชนะนะครับมันอยู่ที่ว่าวันนี้เรารู้ตัวเมื่อไหร่ครับว่าเกมที่คุณเลือกเล่นกับเป้าหมายที่คุณอยากจะไปเนี่ยมันไม่สอดคล้องกัน ถ้าวันนี้เรารู้ตัวเราก็แค่ต้องเริ่มเปลี่ยนครับทันทีที่เราสองคนรู้ตัวนะครับผมเปลี่ยนเลยครับ เปลี่ยนไปอยู่ในเกมที่ผมออกแบบเองได้อยู่ในกติกาที่ผมรู้ว่าผมชนะได้ รายได้ที่เราได้เนี่ยไม่ได้อยู่ในเวลาที่มีอีกต่อไป แต่อยู่กับความตั้งใจแล้วก็ความพยายามที่มี ใน Legacy ครับอาจจะไม่ใช่เกมที่ง่ายนัก แต่ผมเชื่อครับว่าใน Legacy เนี่ยเป็นเกมที่เราสองคนเนี่ยสามารถชนะได้ พอผมลงไปเล่นใน Legacy นะครับมันเหมือนกับอะไรรู้ไหมครับ มันเหมือนกับว่าผมเนี่ยเป็นนักขับเฟอร์รารี่อ่ะที่มัวแต่ไปถีบสามล้ออยู่ เจ็ดปีในธุรกิจ
ใช่
Legacy นะครับมันให้ผลลัพธ์มากกว่า เจ็ดสิบ ปีในเครื่องมือแรกซะอีก วันนี้นะครับเราสองคนเนี่ยมีเงินเก็บนะครับมากกว่า หนึ่งล้านบาท มีรายได้ Passive Income นะครับมากกว่าเดือนละ สองแสน บาท มีชีวิตนะครับวันทำงานประจำวันสุดท้ายนะครับ มีบ้านหลังใหญ่ มีรถคันใหญ่ มีชีวิตที่ดีขึ้นเรื่อยๆ มีไลฟ์สไตล์ที่เราชอบเรื่อยๆนะ ทั้งหมดนี้เราได้จากธุรกิจ Legacy ทั้งนั้นเลย วันนี้นะครับเราสองคนมาถึงด่านแห่งชัยชนะเรียบร้อยแล้ว แต่เราไม่ได้มาเพียงลำพัง เรายังแบ่งปันเส้นทางนะครับให้คนอื่นเนี่ยเดินตามมาได้ด้วย ธุรกิจ Legacy ได้สอนกับผมครับว่า วันนี้จงอย่าเลือกเกมที่ง่าย แต่ชีวิตไม่เปลี่ยน แต่จงเลือกเกมที่ท้าทายแล้วเปลี่ยนชีวิตได้
ด่านแห่งชัยชนะในเกมอื่นเมื่อเล่นจบแล้วก็จบไป แต่ด่านแห่งชัยชนะใน Legacy คุณสามารถเล่นได้ไม่มีวันจบค่ะ
มันน่าเศร้านะครับที่หลายคนเนี่ยไม่กล้าที่จะเปลี่ยนเกมชีวิต แต่ดันไปทนเล่นนะครับ เกมที่รู้แน่ๆว่าเล่นไปก็แพ้ วนไปวนมาซ้ำๆเดิมๆ ด้วยกับคำที่ว่าก็คนอื่นเขาทำกันแบบนี้ วันนี้ถ้าเราอยากจะชนะ อย่าเพิ่งไปถามหาวิธีเลยครับ ว่าเราจะชนะได้ยังไง ให้เราก้มลงมองเกมที่เราเล่นกันอยู่ตอนนี้ก่อนครับ แล้วตั้งคำถามกับตัวเองครับว่า เกมเนี้ย มันออกแบบมาให้เราชนะได้หรือเปล่าวะ ถ้าไม่คุณเล่นยังไงคุณก็ไม่มีไม่มีวันชนะครับ คนสำเร็จนะครับกับเรานะครับบางทีต่างกันแค่เราเนี่ยเลือกเกมชีวิตต่างจากเขาเท่านั้นเอง วันนี้ผมอยากให้ทุกคนนะครับลองถามใจตัวเองดูครับ ขนาดเกมที่รู้แน่ว่าเล่นไปก็แพ้เรายังไม่อยากเล่นเลย แล้วเกมชีวิตของคุณล่ะ ที่รู้แน่ว่าแพ้ทำไมถึงยังทนเล่นอยู่ สวัสดีครับ